เรากลับมาสลับสับเปลี่ยนการบ้านการเมือง
ค่ะ
นโยบายที่ต้องบอกว่าร้อนแรงร้อนแรงที่ว่านี้หนึ่งคนสนใจสองพรรคการเมืองอื่นแทบจะไม่ได้พูดถึงนโยบายตัวเองเลย
ค่ะ
มาพูดถึงนโยบายของพรรคเพื่อไทยในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมา
ค่ะ
10,000 เงินดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งอธิบายขยายความว่าไม่ใช่คริปโต เป็นคูปอง
ค่ะ
ผ่านมือถือนั่นแหละ จะเขียนโปรแกรมกำหนดเงื่อนไข 1 2 3 4 5 อายุ 16 ขึ้นไปใช้รัศมี 4 กิโลเมตรใช้หมดภายใน 6 เดือน จ่ายครั้งเดียว คือให้ 10,000 ครั้งเดียวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เมื่อวานนี้คุณเศรษฐาก็ต้องตอบคำถามอีกระหว่างลงพื้นที่หาเสียงเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
คุณเศรษฐาทวีสินเมื่อวานนี้ลงพื้นที่สมุทรสงคราม แล้วก็ต้องตอบคำถามเรื่องนี้หลังจากที่กระทรวงการคลังแบงก์ชาติมาชี้แจงกับคณะรัฐมนตรีว่าเหลืองบประมาณ 200,000 ล้านเท่านั้นนะ คุณเศรษฐาบอกก็เอามาปรับปรุงกันในเรื่องการหารายได้
ยืนยันว่าไม่เป็นปัญหาค่ะ
เมื่อถามว่าคลังกับแบงก์ชาติเขามองว่ากระเป๋าเงินดิจิทัลของเพื่อไทยจะได้ไม่คุ้มเสียนะ
คุณเศรษฐาบอกว่าทุกภาคส่วนเป็นห่วงแต่เรามั่นใจในนโยบายของเราว่าถูกต้องและโดนใจประชาชนและที่เป็นห่วงกันว่าใช้งบมากเกินไปไหมคุณเศรษฐาบอกบางพรรคที่เขาให้ต่อเดือนทั้งปีเนี่ยลองคูณ4ปีเข้าไปเนี่ยใช้งบมากตั้ง 700,000 800,000 ล้าน
อย่างนั้นเหรอ แล้วก็บอกต่อไปว่าวิธีการนี้คิดกันมาอย่างเป็นดีอย่างดีแล้ว
ค่ะ
ผลตอบแทนกลับมาจะกลับเป็นรูปแบบของภาษีไม่ได้ขึ้นอัตราภาษี แต่จะสามารถเก็บเงินจากภาษีได้มากขึ้นเพราะเศรษฐกิจจะดีขึ้น แล้วก็บอกอย่าไปเถียงกันเอาเป็นว่า 14 พฤษภา
ให้ประชาชนตัดสินค่ะ
เข้าคูหาไปหาคำตอบทำนองนั้นใช่ไหม แล้วก็บอกต่ออย่างที่วันก่อนที่มีการไปร้องโดยคุณศรีสุวรรณที่บอก10,000ไม่บอกให้หมดว่าต้องหักภาษีมันไม่ต้องหักภาษีใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ต้องหักภาษีใดๆอย่าให้ใครมาเบี่ยงเบนความจริงค่ะ
สำหรับถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลงบ200,000 ล้านบาทจะเพียงพอไหมคะเพราะว่านโยบายหลายนโยบายเราจะใช้เงิน
ก็เพียงครับเราก็คงมาจับปรับปรุงแต่งเติมกันนะครับแล้วเรื่องของการหารายได้ก็เป็นเรื่องสำคัญ
200,000ที่เหลือนี่ไม่เป็นปัญหาใช่ไหม
ไม่เป็นปัญหาครับยืนยันครับเพียงพอครับเพียงพอ
หลายคนเขาก็ไปความแสดงความเป็นห่วงว่า 10,000 คูณ 70 ล้านไป
ครับ อันนี้ผมจริงแล้วก็ไม่ใช่ทางของผมเท่าไหร่นะที่จะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับแต่ว่าหลายพรรคการเมืองอย่างเช่นบางพรรคการเมืองก็ให้700 บาทใช่ไหมครับ700 บาทต่อเดือนต่อคนใช่ไหมครับมีคนจนอยู่21 ล้านคนน่ะคุณคูณดูเองมันก็เป็น 7-8 แสนล้านแล้วอ่ะผมคิดว่าการให้อย่างนี้เป็นการให้แบบหยอดน้ำข้าวต้ม มันไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นและกระตุกอย่างที่เราอยากให้เป็นนะครับเมื่ออย่างที่เราใช้ก็คิดดูแล้วก็เราสามารถหาเงินได้ยืนยันนะครับว่าอัตราการเก็บภาษีเท่าเดิมแต่จำนวนภาษีที่จำนวนเม็ดเงินที่ได้เข้ามาจากการที่ ห้างร้าน SME ภาคอุตสาหกรรมที่ได้ประโยชน์จากรายได้สูงขึ้นภาษีนิติบุคคลภาษีแวตนะครับทุกอย่าง เท่าเดิมหมายความอัตราการเก็บเท่าเดิม 7% กับ 20% ภาษีแวตกับภาษีนิติบุคคลเท่าเดิมครับไม่ได้ขึ้นภาษีนะครับไม่มีครับได้เต็ม 10,000 ครับก็เหมือนกับไม่มีการเปลี่ยนแปลงเงินตราเราให้เป็นเงินบาทครับเหมือนกันครับเหมือนกันครับ นะครับไม่มีอย่าให้ใครบิดเบียนความจริงครับถ้าเกิดได้10,000 บาทก็ได้10,000 บาทครับ
นั่น พูดถึงภาษี คนที่พูดถึงภาษีก็คือหัวหน้าประชาธิปัตย์จุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ตั้งแต่วันก่อน
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็ย้ำอีกทีหนึ่ง ประชาธิปัตย์เนี่ยไม่ทำอะไรหวือหวาเราทำนโยบายแบบยั่งยืนเพราะทำหวือหวาแจกเงินกันไปเดี๋ยวสุดท้ายกรรมจะไปตกอยู่กับประชาชนเหมือนกับห่านถูกถอนขนน่ะ
อันนี้ มีความชัดเจน เพราะนั้น แนวนโยบายของประชาธิปัตย์เนี่ยผมเรียนว่าทุกเรื่องอาจจะไม่หวือหวาแต่ว่าอยู่บนพื้นฐานความรับผิดชอบและก็ทำได้จริง ทีมเศรษฐกิจทีมนโยบายก็วิเคราะห์มาทั้งหมด แล้วก็แจ้งกกต.ทั้งหมดแล้วนะครับไม่อยากเห็นการแจกเงิน อย่างเดียวโดยไม่รับผิดชอบแค่ขอให้ได้คะแนนเสียง แล้วก็สุดท้ายกรรมไปตกกับประชาชน
นี่ฮะ ขณะเดียวกัน ย้อนกลับไปที่เพื่อไทยเมื่อวานนอกจากคุณเศรษฐาทวีสินก็มีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ผู้สมัครบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยซึ่งเมื่อวานนี้ ตอบคำถามในประเด็นตั้งแต่เรื่องคุณไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพลังประชารัฐบอก นโยบายนี้ไม่มีกฎหมายรองรับถ้าเข้าสภาจะคว่ำถ้าผ่านใจถึงศาลรัฐธรรมนูญ คุณเฉลิมบอกคุณไพบูลย์ไร้สาระ
ค่ะ
เหมือนมีคนเขียนบทละครมาให้ คนวิพากษ์วิจารณ์พรรคเพื่อไทยเขาตกใจกับนโยบายนี้ เพราะทีมงานคิดผลิตออกมาอย่างละเอียดรอบด้านตอบโจทย์มิติเศรษฐศาสตร์กฎหมายสังคม นโยบายเดียวแก้ปัญหาให้พี่น้องหลายมิติในเวลาเดียวกันและนโยบายนี้มันทรงพลัง
จนพวกเขาเหล่านั้นนั่งนิ่งอยู่เฉยไม่ได้
ถามอะไรมาตอบได้หมดนักข่าวก็เลยถามเอ้าท่านรองนายกวิษณุเครืองามอ่ะ
ออกมาบอกว่างบปี 67 มันเหลือให้ใช้ไม่ถึง 200,000 ล้านบาท
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมบอกว่า
คือถ้าอยู่ใกล้ๆจะตบปากคุณวิษณุ
ฮะ
บอกว่าก็เงินที่มันไม่พอก็เพราะพวกคุณนั่นแหละใช้กันไปแบบไร้ประโยชน์
ถ้าเงินไม่พอจริงจะไปลืมงบทหารงบซื้อเรือดำน้ำงบรับนายก
ไอ้วิษณุเมื่อวานเนี่ยอยู่ใกล้ๆผมจะตบปากฝากไปบอกเลย บอกเงินเหลือ 260,000 ล้าน ก็พวกมึงใช้หมดไอ้นกมานะผมคุมมาแล้ว นายกบอกอะไรมันเชื่อหมดนะไอ้หอกหักมึงอย่ามาปิดเลยประยุทธ์ นี่เป็นเสียงบอกจากเฉลิมถาม ประยุทธ์ที่ คุณไปตั้งงบลับถ้า8-9 แสนล้านคุณตั้งไว้ทำไมคุณตั้งเอาไว้เพื่อใช้ตามใจชอบ
นั่นแหละครับท่านผู้ชม ขณะที่ทางด้านของหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคและเป็นแคนดิเดตนายกรวมไทยสร้างชาติอันดับที่2 เมื่อวานนี้
ค่ะ
พูดถึงประเด็นเกี่ยวกับกรณีนี้โดยระบุนะครับ เมื่อถามนักข่าวถามกระเป๋าดิจิตอลของเพื่อไทย 10,000 บาทมันอาจจะกระทบถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไหมอันนี้นักข่าวถาม
อันนี้คุณพีรพันธ์บอกว่าประชาชนต้องเป็นผู้พิจารณาค่ะคือมันไม่ใช่ว่าจะได้ไปหมดมันมีทั้งได้และเสียถ้าได้อันนี้มันก็ต้องไปตัดอันอื่นอีกเยอะที่สำคัญก็คือได้จริงหรือไม่และรูปแบบของเงินเนี่ยทำให้กระทบต่อความเชื่อมั่นระหว่างประเทศเรื่องค่าเงินบาทด้วยหรือไม่
คือคุณเศรษฐาเนี่ยมาคุยกับผมในเปิดอกคุยกรรมกรข่าวว่าไม่ได้เลิกนะ
ค่ะ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่รวมไทยสร้างชาติตั้งแต่ท่านธนกรท่านพีรพันธ์บอกสุดท้ายมันจะมาทำลายตรงนั้นไหม
ค่ะ
เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าไม่ได้หรือเปล่าเราไปฟังเสียงคุณพีรพันธ์ดีกว่า
นโยบายต่างๆต้องมีความรับผิดชอบต่อบ้านเมือง ไม่ใช่คิดแต่เพียงแค่ให้ได้คะแนนเสียงเราต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมไม่ใช่ส่วนตัวของเรา เพราะฉะนั้นท่านพลเอกประยุทธ์ท่านนายกก็ได้มอบแนวทางแบบนี้ครับให้ทางพรรคว่าการกำหนดนโยบายต่างๆต้องคำนึงถึงหนึ่งต้องไม่กระทบวินัยการเงินการคลังแล้วก็ไม่กระทบเรื่องงบประมาณอย่าให้กระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจแต่ละพรรคก็มีวิธีการแตกต่างกันไป อันนั้นก็แล้วแต่ประชาชนจะพิจารณานะครับว่าสุดท้ายแล้วผลกระทบต่อประเทศต่อบ้านเมืองมันเป็นยังไงมันไม่ใช่ว่าได้ไปหมด มันมีทั้งได้และเสียไม่ใช่ได้อันนี้แล้วได้ทุกอย่างนะครับถ้าได้อันนี้ มันก็ต้องไปตัดอีกเยอะแต่ที่สำคัญมันได้จริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบแล้วก็รูปแบบของเงินลักษณะนี้ทำให้ผลกระทบต่อภาวะ ความเชื่อมั่นในระหว่างประเทศของค่าเงินบาทอะไรต่างๆด้วยหรือไม่อันนี้ก็ต้องพิจารณา
นี่แหละท่านผู้ชมครับ